10 อันดับปลาสวยงามปี 2022 EP 2 อันดับที่ 6 ก็คือ ปลานีออน ปลาที่แม้จะปิดไฟแล้ว แต่สีมันก็เด่นชัด สวยงาม เป็นสง่า ซึ่งมันอยู่ในวงของปลาสอด ก็เป็นญาติกับปลาหางนกยูงและปลาวาฬูน ซึ่งหลายคนก็น่าจะชอบ เพราะว่ามันสีสวยมากหาซื้อได้ง่าย ราคาถูกไม่แพง และชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง โดยเฉพาะ 6 ตัวขึ้นไป แต่ถ้าคุณเลี้ยงกุ้งรวมกับปลานีออนระวังนะครับ กุ้งเขาจ้องจะเล่นปลานีออนคุณ ปลาต่อไปก็คือปลาม้าลายนะครับ ปลาม้าลายมันจะมีหลายสีหลายนั่นแหละ แล้วก็อย่างละครับ ใครที่มีปลาม้าลายเรืองแสงอย่าลืมเอาไปคืนเจ้าของด้วยนะครับ เพราะว่าข่าวเขาบอกว่าอาจมีอันตราย อ่ะแต่ก็พูดถึงปลาม้าลายต่อนะครับปลาม้าลาย น่าจะอยู่เป็นฝูงนะ สามารถเลี้ยงรวมกับปลาอะไรก็ได้ แต่ต้องตัวเท่าๆมันหน่อยนะ ถ้าตัวใหญ่กว่ามันอย่างเช่นปลาอะไรก็ได้แหละ ก็โดนจับกินแน่นอนครับ ต่อไปปลามังกือ เอ้ยไม่ใช่ ปลามังกรเออมังกรพูดดีๆหน่อย ดูหน้าพี่เขาสิ หน้าพี่เขาอยากจะแดกแมลงได้ทุกชนิด สามารถกินจิ้งจกได้ด้วยนะ ซึ่งปลาตัวนี้เป็นปลาที่ราคาแพงน่าดูนะครับ ยิ่งสีสวยๆนี่ราคาเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเลยก็มีนะครับ หรือว่าบางตัวหนักก็นะครับ ราคาเป็นล้านเลยครับ เพราะสีสวยตัวใหญ่ราคาแพง ซึ่งที่มันราคาแพง เพราะว่าดูตัวมันสิครับ เท่จะตาย โคตรเท่เลยครับจริงปลามังกรนั้น ว่ามีอยู่เยอะนะครับ แต่ก่อนแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แบบต้องหาซื้อจากฟาร์มครับหรือไม่ก็ไปจตุจักรไปเดินไปซื้อนะครับ แต่ราคาเป็นหมื่นเลยนะบางตัวเป็นร้อยไม่ถึงพัน ตัวต่อไปปลาเทวดานะครับ ปลาเทวดามันจะแบบตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่สิ มันจะตัวยาวๆตัวแหลมๆหน่อยครับ คือเวลาใส่ถุงนี่ต้องใส่2ชั้นเลยนะครับ เพราะว่าหงอนมันสามารถแทงแตกได้เลยครับ พร้อมแทงไม่ให้แตกเลยแบบถุงต้อง2ถุงนะครับ ซึ่งปลาแบบนี้ครับ ว่าสวยนะ ซึ่งคนก็นิยมเลี้ยงกัน ใช่คนนิยมเลี้ยงกัน แล้วมันก็ดูเหมือนเทวดา แต่หน้าตาไม่ให้เลยครับ ไม่เหมือนเลย เหมือนตรงไหนวะ อันดับที่ 10 ปลาหมอสี ปลาหมอสีมันก็คือปลาหมอแหละครับ แต่ว่ามันจะสีสวย และปลาหมอสีที่คนนิยมเลี้ยงกันก็คือ ปลาหมอสีที่ตัวสีชมพูหัวเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ หัวเป็น เรียกว่าวุ้นแล้วกันนะ มันไม่ใช่วุ้น ที่หัวมันก็คือ เรียกวุ้นเลยว่ะ มันง่ายๆดิ มันจะเป็นปลาหมอสีตัวสีชมพู หัววุ้น ซึ่งปลาหมอสีนี้คนนิยมเลี้ยงกันมาก แต่ว่าต้องแยกคนละตู้นะครับ เลี้ยงถ้าสมมติว่าซื้อมาสองตัว คุณไม่สามารถใส่รวมไปได้ครับ เพราะว่าโดนจับ เอ้ย ไม่ใช่สิ คือมันจะกัดกันเองครับผม ไม่ใช่ปลากัดนะ แบบไม่รู้สิ แต่มันจะสู้กันเองครับ